ดูมีนาใส่ขน ทำความสะอาดเสื้อผ้า เสื้อผ้าเปียก จับอาบน้ำ เสื้อผ้าเปียกเนี่ย ใส่คนนี่หรอก ลายดูลาย ลายนกกลุ่ม อยู่ในป่าเนี่ยว่านกกลุ่มมัน ขาดำรุ่นนี้ขาดำ นาเมษา สองเดือนเข้าสองเดือนนะครับเนี่ย เข้าสองเดือนอ้าเบาเบา เบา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 วัยรุ่น พี่เขาเจ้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 าเลย ค่ำแล้วรวมพล นี่วัน พุธที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน หกห้า อ่าขอเสียงก่อนขอเสียงตอนค่ำก่อนรวมพลกัน อ่าขอเสียงเลยครับสาธุครับ สนามเด็กเล่น นี่คอกคอกนี้ออกหวานนี่ครับเก้าตัว ลูกหนังน้อยออกนี่ออกเก้าตัวครับ ออกเมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเมษายน โชว์เสียงหน่อยโชว์เสียงหน่อย โชว์ลูกคอหน่อยครับ สาธุครับผมรับชมคลิปนี้ครับ ตอนค่ำๆครับ สี่โมงกว่าๆ เตรียมขึ้นนอน มีนานอนไหนวันนี้ครับ นอนต้นไม้หรือจะนอน ฮะนอนต้นไม้หรือจะนอนกับพ่อกับแม่ อันนี้เอาไปนอนได้นะครับ ดูลาย ลายปีก ตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ งอนไม่งอน อ่าสวัสดีญาติธรรมหน่อยครับ สวัสดีครับผมมีนาครับรายงานตัวหน่อยครับ ผมกำลังทำความสะอาดเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าเปียกครับ ฝนตกใหม่ๆวันนี้ปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ทรงกลดตอนห้าโมงกว่าๆแล้วก็ฝนตกครับเพิ่งหยุดไปนะครับ ได้น้ำองครึ่งโอ่ง ได้น้ำครึ่งโอ่ง ฝนมาเร็วไปเร็ว นี่นี่ท่าเบ่งอีกแล้วเบ่งอีกแล้ว เบ่งอีกแล้วครับ เบ่งใส่พี่เขาหน่ะพี่เขาอยู่ข้างล่าง เบ่งใส่น้องเขาหน่ะ เห็นน้องไหม น้องออกมาเมื่อบานนี่ อ่าเหยียดแข้งเหยียดขาไปทางไหนดีครับ ไปหาเพื่อนไหนจะไปไหน ไปหาเพื่อนไหม ไม่มีนะ ไปทางไหนครับ จะวิ่งเล่นไหม อืม ลายลายสวย ขาดำนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ขาดำ มีขาดำขาเหลืองนะครับไก่ป่าธรรมชาติขาดำขาเหลือง ไก่ป่าธรรมชาตินะครับ แม่ก็หูขาว อันนี้หูจะขาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอดูตอนโต มีหูขาวหูแดงนะครับ ก็ขาดำขาเหลือง ยังไงครับสวัสดีครับ ทำความสะอาดขนเสร็จยัง ความสะอาดเสื้อผ้าเสร็จยังอ่าเหยียดแข้งเหยียดขา ไปไงไปหาเพื่อนไหม เพื่อนอยู่ตรงล่าง น้องมาแล้ว น้องที่เตรียมเข้าบ้านละ ทำความสะอาดขนกันเจ้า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 เลย ลูกนางน้อยสิบสามตัวนะครับคอกนี้คอกที่หกสิบสามตัวตอนนี้แม่เขาไปหาไข่แล้วไข่แล้วนี่ทิ้งลูกแล้ว ทิ้งลูกได้มาอังอาทิตย์ละ แม่ก็ไปหาไข่อะ ไข่ชุดนี้ก็คอกที่เจ็ดครับโอ้ มีนามีน้องอีกแล้ว โอ้โหหัวทิ่มเลยมอเตอร์ไซค์ก้อย มอเตอร์ไซค์หัวทิ่มเลยมันลื่นนี่หรอก นะจับดีๆนะ ยืนมั่นๆนะ ยืนมั่นๆนะครับอืม นี่เขามาเล่นด้วยฮะนะ จับจับจับนะ shake hand กันก่อน shake hand กันหน่อยครับ สวัสดีครับ shake hand กันก่อนครับ shake hand กันก่อนครับสวัสดีครับ ไหนใจก่อนโอ้ ยืนดีๆนะลูกเดี๋ยวจะตก เดี๋ยวมันสีตกเดี๋ยวมันสีตกยืนดีๆครับเดี๋ยวมันสีตก ขา หางหาง ดูหางหางกำลังจะออก <laughs> ดูตอนโต วันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับสาธุสาธุภูมินาครับ แม่ทิ้งแล้วนะครับคอกที่หก สาธุสาธุนี่ คอกที่หกมีสิบสามตัวนะครับแข็งแรงเพื่อนเขาอยู่ แถวหน้าบ้าน เดี๋ยวไปหาเพื่อนเขา แล้วก็ไปหาเพื่อนเขาเนาะ เอาไส้ก้อยก่อนเนาะ เนาะไม่นานนะไส้ก้อยก่อนเนาะ ไส้ใหญ่เลย ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีท่านทำก่อนสวัสดีครับสาธุครับมาเลยสาธุครับมาพบกันใหม่นะครับ แต่ผมโตเป็นหนุ่มก่อนนะครับวันนี้ สองเดือนกว่าเข้าสองเดือนอยู่เลยนะครับโอเค ผมเข้าสองเดือนอยู่เลยนะครับ สาธุ